สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและนักผจญภัยทุกท่านนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ สวัสดีแฟนๆ Guyver ทุกๆคนที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าเราจะจบกันไปแล้วสำหรับ part หลักของ Guyver พวกตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมทำให้เกือบหมดแล้วนะครับ ก็หยุดทำไปแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังเหลือ part ย่อยอีกหลายๆ part นะครับและยิ่งที่สำคัญก็คือในช่วงไม่กี่เดือนมานี้นะครับเพิ่งได้รับข่าวสำคัญว่า Guyver นั้นมีสัญญาณเห็นได้ชัดว่าอาจจะกลับมาลงนะครับหลังจากหายไปหลายปีนะครับก็โอเค ดังนั้นเราก็จะขอกลับมาค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันดีกว่านะครับแต่ปริศนาเนี่ยมันมีอยู่เยอะครับไอตอนใหม่ที่เขาว่ากันเนี่ยมันเป็น leak ที่หลุดออกมาหรือไม่มันก็อาจจะมีแปลอังกฤษแล้วแล้วผมหาไม่เจอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่ายังไงอย่างที่เคยสัญญากันไว้ว่าถ้ามีสัญญาณความคืบหน้าของ Guyver เนี่ยก็จะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวละครสำคัญในช่วงหลังๆของ Guyver นะครับอย่างตัวของ APOLLON ผู้นำพาทุกสรรพสิ่งกลับสู่ความว่างเปล่าหากท่านใดที่พร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ APOLLON ปรากฏตัวแบบผ่านๆในตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบรุ่งอรุณแห่งการตัดสินมันเป็นช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ที่โชและแอปสทอมร่วมมือกันจัดการกับคาบาลข่านหนึ่งในสาม Zoalord ที่ทรยศครับหลังจากที่โชสามารถเอาชนะร่างดรากูนของคาบาลข่านมาได้แล้วคาบาลข่านที่กลายเป็นร่างเล็กก็กำลังจะหนีไปแล้วก็เจอแอปสทอมในร่างแอปสทอมไบโอฟิเซอร์เนี่ยดักรออยู่แล้วก็จัดการไปจนคาบาลข่านนั้นสิ้นใจนะครับแต่มันไม่ได้จบแค่นั้นครับแทนที่จะแบบเออตัวเอกแยกย้ายกันแก้แค้นให้กับฮายามิได้อะไรทำนองนั้นไม่ใช่เพราะว่าในตอนจบของตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบมีตัวตนปริศนาโผล่ขึ้นมาแล้วก็นำเอาโซอาคริสตัลของคาบาลข่านไปนั่นเองก่อนที่ตัวละครปริศนานี้จะโผล่มาอีกครั้งในตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นามนั่นคือ APOLLON คราวนี้เนี่ยเขาได้บุกขึ้นไปบนยานอาร์คครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตาม Guyver อาร์คคือยานอวกาศที่พวกของ Zoalord อย่างอาคานเฟลเป็นแกนนำในการสร้างมันขึ้นมาเพื่อจะใช้พากองทัพ Zoanoid เดินทางข้ามดวงดาวไปเพื่อไปหาเทพจุติอย่างที่เขาเคยได้สัญญาเอาไว้ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยไปดูคลิปของอาคานเฟลนะครับสาเหตุที่ APOLLON บุกขึ้นไปบนอาร์คเนี่ยก็เพื่อไปนำโซอาคริสตัลของเอนซุยวาเฟดานอสแล้วก็บรูคสตาร์กลับมาเหมือนที่เขาเคยทำกับโซอาคริสตัลของคาบาลข่านในตอนนี้จะทำให้เรารู้ข้อมูลสามอย่างครับอย่างแรกคือ APOLLON นั้นบอกว่าตัวเองคือผู้ที่จะนำพาทุกสรรพสิ่งกลับสู่ความว่างเปล่า ข้อมูลที่สองก็คือ APOLLON นั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับ Zoalord เป็นอย่างดีครับเพราะเขาได้แสดงพลังในการควบคุมไฮเปอร์ Zoanoid ออกมานั่นเองทำให้ สิบสอง ขุนพลเทพเอ็ดเวิร์ดคาเลออนได้ตั้งสมมติฐานว่า APOLLON ต้องรู้จักตัวตนของ Zoalord และโซอาคริสตัลเป็นอย่างดีแน่นอนเพราะจุดมุ่งหมายมันชัดเจนมากๆการที่ APOLLON ปกปิดหน้าตาเนี่ยทำให้คาเลออนได้ตั้งคำถามหรือสมมติฐานขึ้นมาครับว่าไม่มีทางที่ APOLLON จะเป็นหนึ่งในสามขุนพลเทพที่ทรยศแน่นอนเพราะว่า หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องปกปิดตัวตน การที่ปกปิดตัวตนเนี่ยอาจจะหมายความว่าตัวของคาเลออนนั้นอาจจะรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของ APOLLON เป็นอย่างดี เมื่อคาเลออนทำท่าจะรู้เยอะมากเกินไปครับ APOLLON ก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้าคาเลออนหนีไปนะตอนนี้เนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรคือปล่อยให้หนีเลย ขอแค่เขาเอาโซอาคริสตัลทั้งสามไปก็พอ แต่ด้วยศักดิ์ศรีของการเป็น Zoalord ครับและที่สำคัญก็คือตัวของคาเลออนเนี่ยเป็น Zoalord ฝั่งดีครับมันไม่ใช่ฝั่งของไอ้สามหน่อที่ทรยศคาเลออนก็เลยเลือกที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องโซอาคริสตัลแต่ผลสุดท้ายทำให้เราได้ข้อมูลในข้อที่สามมานั่นก็คือ APOLLON คือตัวตนที่แข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะ Zoalord ได้ครับเพราะสุดท้ายจากแต่เดิมที่จะถูกแย่งชิงโซอาคริสตัลไปเพียงสามเนี่ยกลายเป็นว่าโซอาคริสตัลของคาเรออนเป็นอันที่สี่จากการตบคาเรออนด้วยฝีมือของ APOLLON ทำให้ในตอนนี้เขามีโซอาคริสตัลทั้งหมดห้าอันครับทวนความอีกครั้งคาเบลคานเอนซุย วาเฟดานอสบรูคสตาร์และของคาเรออนแต่ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับเพราะว่าคาเรออนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่โดนแย่งชิงโซอาคริสตัลไปเฉยๆไม่ได้โดนพรากชีวิตไปคล้ายๆกันกับในกรณีของรีเฮียสกิลโอที่ถูกอาคารเฟลดึงโซอาคริสตัลนั่นแหละครับคือร่างกายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่จะไม่มีพลังของ Zoalord แล้วนั่นเอง ข้อมูลช่วงต่อมาเนี่ยจะอยู่ในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับเหตุการณ์มันอีลุงตุงนางมากอากิโตะกับกีเซลดาเนี่ยหรือก็คือชิสุนะครับกลับมาที่ญี่ปุ่นทำการต่อสู้กันโชกับอากิโตะต่อสู้กันเพื่อแย่งสิทธิ์ในการใช้กีแกนติกแต่ทว่าก็เกิดเรื่องขึ้นครับเพราะว่าในขณะที่กีเซลดากำลังควบคุมตัวพรรคพวกของโชอยู่เนี่ยรีเฮียสกิลโอกับกายเวอร์สอง female โผล่มาสู้กันไปสู้กันมาครับทำให้พี่น้องเซงาวะทั้งสองเนี่ยร่วงแต่ทว่าก็โดน APOLLON พาตัวไปทำให้เราได้ข้อมูลในชุดที่สี่การลักพาตัวสองพี่น้องเซงาวะไปยังเกาะชีราซึ่งเป็นที่ที่อาคารเฟลนั้นหลับไหลอยู่ติดต่อกันเลยครับหลังจากที่พาไปแล้วและพี่น้องเซงาวะเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองนั้นอยู่บนเกาะและมีสัตว์ประหลาดมากมายรวมถึง Zoanoid ที่อยู่บนเกาะ APOLLON ก็ปรากฏตัวออกมาแล้วรับรองความปลอดภัยของสองพี่น้องได้ว่าจะปลอดภัยหากอยู่บริเวณวิหารเทพเจ้า และข้อมูลต่อจากนี้เป็นหนึ่งในชุดข้อมูลที่สำคัญที่สุดครับและจะนำไปสู่บทสรุปและให้คำตอบกับเราได้ว่าผู้ที่จะนำพาทุกสิ่งสู่ความว่างเปล่าอย่าง APOLLON นั้นคือใครกันแน่อันดับแรกครับอาคารเฟลที่หายจากอาการนิทราคืออาคารเฟลหลังจากที่ได้ใช้พลังปกป้องโลกไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อนในตอนที่เทพจุติพยายามจะทำลายโลกเนี่ยเขาก็อยู่ในสภาพโลกนิทราครับซึ่งมันเป็นโลกที่จะทำให้อาคารเฟลนั้นหลับไหลเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะฟื้นมาและหลับไหลอีกครั้งหนึ่งซึ่งตลอดระยะเวลาในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอาคารเฟลก็จะหลับหลับตื่นๆอย่างนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันในขณะที่ตื่นขึ้นมาและหลับไหลไปอีกครั้งระยะเวลามันจะยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งระยะเวลาหลังจากที่อาคารเฟลได้ช่วยเหลือมุราคามิที่ถูกไกเวอร์กีแกนติกโจมตีจนโซอาคริสตัลแตกเนี่ยมันห่างกันไม่กี่เดือนเท่านั้นเว้ยแล้วจริงๆอ่ะเขาควรจะต้องหลับไหลแต่ทว่าอาคารเฟลนั้นกลับตื่นขึ้นมาและใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติเป็น NEET อยู่ติดบ้านแม่งนั่งเล่นเกมกับเทสึโร่เวลามันประจวบเหมาะเกินไปครับประจวบเหมาะกันกับพอดีในช่วงที่อาคารเฟลนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยในช่วงเวลานั้น APOLLON ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็แย่งชิงโซอาคริสตัลของ Zoalord ตนอื่นๆ ต่อมาก็คือเรื่องบัญชีแค้นกับรีเฮียตกิลโอคืออันนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราพอจะทราบได้เลยแหละครับว่าตัวตนที่แท้จริงของ APOLLON เนี่ยเป็นใครเพราะว่าในช่วงระยะเวลาหลังจากที่พี่น้องเซงาวานั้นโดนพาตัวไปใช่ไหมครับโชและแอปสทอมเนี่ยก็ตามหางัดทุกวิถีทางเลยจนในที่สุดก็ได้พบกับ APOLLON และก็ได้เข้าประทะกันจะบอกว่าการประทะไหมนะเรียกได้ว่าการต่อยกันไปคุยกันไปมากกว่าเพราะว่าฝั่งโชที่แปลงเป็นกีกันติกก็ไล่ต่อย APOLLON ครับ APOLLON ก็กันสู้บ้างไม่สู้บ้างนะครับคุยกันไปคุยกันมาจนในที่สุดก็หลุดมาหนึ่งคำครับว่าเรื่องของพี่น้องเซงาวาเอาไว้ก่อนเพราะเขาเองก็มีเรื่องจะต้องสะสางกับลีเฮียกิวโอเขาเองที่หมายถึงนี้ก็คือ APOLLON พูดกับโชนะครับว่าเฮ้ยหยุดก่อนกูจะไปเอาไอ้นั่นก่อนมึงอยู่นิ่งๆแต่ด้วยความที่โชครับรักเพื่อนรักเมียรักเทสึโร่รักมิสกิโอ้ยไม่รู้จะพระคุณลุนช่องแปลงร่างกลายเป็นกีแกนติกเอ็กซีดแล้วก็จับ APOLLON ไว้ APOLLON เนี่ยก็เคลียร์กับกิวโอเสร็จแล้วนึกว่ากิวโอตายไปแล้วล่ะแต่ก็จับกิวโอไว้ก่อนที่ APOLLON เออช่างแม่งไปก็ได้ว้าไปพร้อมกับแขนของกีแกนติกเอ็กซีดไปที่เกาะชีราซึ่งที่นั่นครับแขนของกีแกนติกได้ปรากฏตัวลงมาที่วิหารของเทพพร้อมกับ APOLLON ในตอนนั้นเองมิซากิเทสึโร่อาคารเฟลก็ยืนดูอยู่มิซากิพูดในใจว่าโชไม่ต้องเป็นห่วงหรอกตรงนี้สบายดีไม่รู้ว่าโชได้ยินหรือเปล่าด้วยซ้ำ APOLLON เข้าไปยังวิหารส่วนอาคารเฟลที่น่าจะเป็นคนที่ตกตะลึงที่สุดไม่ตกตะลึงเว้ยมองไปที่ APOLLON แล้วก็ทำหน้าเมลวิ่ง คือผมจะพูดให้มาดูตลกแต่ทว่าจริงๆแล้วการกระทำของอาคารเฟลทำให้จิ๊กซอว์ทั้งหมดลงล็อก APOLLON คือผู้ที่จะนำพาทุกสรรพสิ่งสู่ความว่างเปล่าคือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับไกเวอร์และ Zoalord คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะ Zoalord ได้อาคารเฟลไม่ได้แปลกใจกับการปรากฏตัวของ APOLLON พร้อมกับแขนของกีแกนติกเอ็กซีดทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียว APOLLON จะต้องเป็นคนที่อาคารเฟลรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีในเมื่อเท่าบาคาสนั้นไม่สามารถปรากฏตัวหรือใช้พลังงานได้เพราะเขามีเรื่องที่จะต้องสะสางที่อเมริกาดังนั้นบาคัสตัดทิ้งคนเดียวที่เหลืออยู่ตัวตนของ APOLLON คนที่สนิทกับอาคารเฟลมากที่สุดถึงขั้นที่รู้ความเป็นมาและภูมิหลังเป็นอย่างดีใช่แล้วล่ะคนร้ายก็คือคุณคุณมุราคามิ สำหรับคุณผู้ชมที่ตามไม่ทันนะครับ ผมจะอธิบายโดยสรุปคร่าวๆแล้วกัน มุราคามิเนี่ยเคยเป็นโปรโต Zoalord มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอาคารเฟล ด้วยการที่อาคารเฟลนั้นแลกเปลี่ยนตำแหน่งของกิลโอกับมุราคามินะครับ ง่ายๆคือปลดกิลโอออกจาก Zoalord แล้วก็เอามาให้มุราคามิแทน เป็นคนที่อาคารเฟลให้ความไว้วางใจจนถึงขั้นที่ให้เห็นอดีตที่ผ่านมา และแผนการที่จะดำเนินต่อไป รวมถึงยังเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของอาคารเฟลเป็นอย่างดีครับเพราะมูราคามินั้นเคยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตกาลในตอนที่เทพจุติได้ทอดทิ้งราชาแห่ง Zoalord ในตอนที่เทพจุติได้ทอดทิ้งผู้ที่เขาสร้างขึ้นมา ในตอนที่อาคารเฟลถูกผู้ที่สร้างขึ้นมาทรยศและในตอนที่อาคารเฟลเปล่าประกาศว่าเขาจะปกป้องดาวโลกและสิ่งมีชีวิต มุราคามิเข้าใจทุกอย่างรวมถึงหลักการทำงานร่างกายของอาคารเฟลอาจจะไม่ได้เข้าใจมากที่สุดนะครับแต่เข้าใจว่าหากมีโซอาคริสตัลอยู่และอาคารเฟลได้พลังที่เท่าเดิมกลับคืนมา โลกนิทราของเขาก็อาจจะหายไป นั่นเลยทำให้มุราคามิต้องกลายเป็น APOLLON เพื่อนำโซอาคริสตัลทั้งหมดกลับมาคืนให้กับอาคารเฟล ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ไม่นับโซอาคริสตัลอันล่าสุดของคาเลออนเนี่ย APOLLON ไม่เคยแย่งชิงโซอาคริสตัลมาจาก Zoalord ที่ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ และรวมถึงในกรณีของคาเลออนเองก็เป็นสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องทำครับ เนื่องจากว่าคาเลออนไม่ยอมถอยให้กับ APOLLON นั่นเอง ดังนั้นแล้วนี่ก็อาจจะเป็นคำตอบได้ว่าตัวตนของ APOLLON คือใคร แต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดเป็นเพียงทฤษฎีที่ได้รวบรวมขึ้นมาเท่านั้น เพราะว่าในเรื่องจริงๆก็ยังไม่มีการเฉลย แต่อาจจะมีการไปเปลยมาไว้แล้วว่าอาจจะใช่เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีการบอกตรงๆว่าเฮ้ย APOLLON นี่แหละคือมุราคามิแน่นอน อะไรทำนองนั้นยังไม่ได้มีบอกนะครับ ดังนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของ guyver หรือชื่นชอบตัวผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องของเรา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอคลิปนี้ให้ถึงสักร้อยไลค์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับวันนี้เวลาของผมและกิวนักผจญภัยหมดลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.